วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในรายงานสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่ภาคใต้นะคะ ตอนช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยมันชี้ว่านี่ไม่ใช่แค่น้ำท่วมตามฤดูฝนธรรมดา แต่เป็นภัยพิบัติระดับที่เอ่ออาจจะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในรอบหลายร้อยปีเลย
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญที่รายงานชี้เลยก็คือปริมาณฝนที่ตกลงมาที่หาดใหญ่ แค่ สาม วันเท่านั้นนะครับ มันเทียบเท่ากับปรากฏการณ์ที่เขาคาดว่าจะเกิดแค่ครั้งเดียวในรอบ สามร้อย ปีเลย
สามร้อย ปี โอ้โห
ครับ ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่อยู่นอกเหนือการวางแผนรับมือภัยพิบัติส่วนใหญ่ไปมากเลย
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องสาเหตุกันเลย พอพูดว่าฝน สามร้อย ปี หลายคนอาจจะนึกภาพพายุลูกใหญ่ๆ แรงๆ แต่เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่านั้นใช่ไหมคะ
ซับซ้อนกว่ามากครับ ปัจจัยหลักเนี่ยไม่ใช่ความแรงของพายุซะทีเดียว แต่เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า stationary heavy rain
อืม
หรือถ้าแปลตรงๆก็คือฝนตกหนักอยู่กับที่ครับ
เดี๋ยวนะคะ ฝนตกหนักอยู่กับที่ คือปกติเราจะคิดว่าพายุต้องเคลื่อนที่ผ่านไปเร็วๆ แต่นี่คือมันมันจอดแช่อยู่กับที่เลยเหรอคะ
ภาพนั้นเลยครับ คือกลุ่มเมฆฝนขนาดยักษ์เนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนที่ผ่านไปตามปกติ แต่มันลอยแช่อยู่นิ่ง ๆ เหนือลุ่มน้ำสำคัญอย่างคลองอู่ตะเภาแล้วก็แช่อยู่อย่างนั้นนานหลายวันเลย
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ แล้วผลมันเป็นยังไงคะ
ผลก็คือฝนทั้งหมดมันเทลงมาในจุดเดียว ปริมาณฝนสะสมสูงถึง หกร้อยสามสิบ มิลลิเมตรใน สาม วัน
หกร้อยสามสิบ
ครับ ซึ่งถ้าเราไปเทียบกับน้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ว่าหนักแล้วนะ ครั้งนี้สูงกว่าถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โห ตรงนี้ล่ะค่ะที่อ่านแล้วสะดุดมากเลย คือเราทุ่มงบประมาณมหาศาลสร้างคลองรอนหนึ่งหลังน้ำท่วมปี ห้าสาม เราคิดว่านั่นคือคำตอบสุดท้ายแล้ว แต่สุดท้ายทำไมถึงยังเอาไม่อยู่คะ
อืม สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขามีศัพท์เรียกเฉพาะเลยนะครับว่า infrastructure design failure event
ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคจังเลยค่ะ
ครับ พูดง่ายๆก็คือภาวะที่ภัยธรรมชาติมันรุนแรงเกินกว่ามาตรฐานที่โครงสร้างพื้นฐานของเราถูกออกแบบมาให้รับมือ คือคลองรอนหนึ่งหรือระบบป้องกันอื่นๆเนี่ยถูกออกแบบโดยใช้ข้อมูลน้ำท่วมสูงสุดในอดีต
อ๋อ ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ใช่ครับ ใช้ปี ห้าสาม เป็นเกณฑ์ แต่ไม่มีใครคาดคิดถึงฝน สามร้อย ปี มันเลยเป็นข้อพิสูจน์ที่เจ็บปวดว่าสมมุติฐานทางวิศวกรรมแบบเดิมๆ ที่มองแต่อดีต มันใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
พอฟังว่าโครงสร้างที่เราเชื่อมั่นยังเอาไม่อยู่ นึกภาพไม่ออกเลยว่าสภาพของคนในพื้นที่ตอนนั้นจะเป็นยังไง ผลกระทบมันรุนแรงแค่ไหนคะ
ผลกระทบเป็นวงกว้างและสาหัสมากครับ มีประชาชนเดือดร้อนกว่า สองจุดเจ็ด ล้านคน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบแปด ราย แต่ภาพที่มันสะท้อนความเปราะบางได้ชัดที่สุดเลยนะ คือกรณีของโรงพยาบาลหาดใหญ่
ค่ะ
ศูนย์กลางการแพทย์ของทั้งภาคใต้ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง ไฟดับ ขาดน้ำ ขาดอาหาร จนถึงขั้นต้องอพยพผู้ป่วยวิกฤตทางเฮลิคอปเตอร์
ภาพนั้นน่าจะสะเทือนใจมากเลยนะคะ โรงพยาบาลที่ควรจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายกลับกลายเป็นเหมือนเกาะที่ถูกตัดขาดไปเลย
ใช่ครับ มันสะท้อนถึงความล้มเหลวแบบเป็นโดมิโนเลย พอโครงสร้างหลักล้ม บริการพื้นฐานก็ล้มตาม ในเชิงเศรษฐกิจ ความเสียหายก็ประเมินเบื้องต้นไว้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
สองหมื่นห้าพัน ล้าน
ครับ กระทบ จี ดี พี ประเทศไปราวๆ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์เพราะมันเกิดช่วง high season พอดี ภาคบริการการท่องเที่ยวที่กำลังจะฟื้นตัวก็ ก็โดนไปเต็มๆ
ในภาวะวิกฤตขนาดนั้น แล้วการจัดการการช่วยเหลือเป็นยังไงบ้างคะ
แม้ว่าจะมีการระดมทีมช่วยเหลือจากทั่วประเทศเข้ามานะครับ แต่รายงานก็ชี้ให้เห็นปัญหาใหญ่เรื่อง การประสานงาน
การประสานงาน
ครับ ทีมกู้ภัยจากนอกพื้นที่เนี่ยเขาไม่ชำนาญเส้นทางในภาวะน้ำท่วมทำให้การเข้าถึงผู้ประสบภัยมันล่าช้า แถมยังมีศูนย์ช่วยเหลือที่ซ้ำซ้อนจากหลายหน่วยงานอีกทำให้การกระจายทรัพยากรมันขาดเอกภาพไป
ฟังมาทั้งหมดนี้ ถ้าให้กลั่นออกมาเป็นบทเรียนข้อเดียวที่สำคัญที่สุดเลยที่เราต้องจำให้ขึ้นใจจากเหตุการณ์นี้คืออะไรคะ
ข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดในการวางแผนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศทั้งหมด คือต้องเลิกใช้ข้อมูลในอดีตมาเป็นเพดานความคิด แล้วหันมาออกแบบระบบป้องกันให้มันยืดหยุ่นพอ ที่จะรับมือกับภัยพิบัติระดับ สามร้อย ปี หรืออาจจะ ห้าร้อย ปีให้ได้ นี่คือการเปลี่ยนจากการเยียวยาตามหลัง ไปสู่การป้องกันล่วงหน้าอย่างแท้จริงครับ
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนมากค่ะ ขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดไว้นะคะ คือรายงานส่วนใหญ่เน้นการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพ อย่างเขื่อนหรือคลอง แต่เหตุการณ์ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่มันชี้ให้เราเห็นถึงความเปราะบางของสิ่งที่เรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานทางสังคม คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ เราจะสร้างความยืดหยุ่นให้กับบริการที่จำเป็นต่อชีวิต อย่างโรงพยาบาล ระบบไฟฟ้า หรือเครือข่ายการสื่อสาร ให้สามารถทำงานต่อไปได้อย่างไร เมื่อต้องเผชิญ